เอาล่ะ สวัสดีทุกท่านนะฮะ เหลือเวลาอีกไม่ถึง สอง เดือนแล้วก่อนที่ Pokemon Sun และ Pokemon Moon จะออกมาให้พวกเราได้เล่นกัน และในระหว่างนี้ทางบริษัทของโปเกมอนก็ได้ปล่อย trailer ออกมาเรื่อยๆ เพื่อเพิ่มความอยากของเรานั่นเอง และตั้งแต่ต้นของ trailer season นี้ผมก็ได้ทำคลิปออกมาเป็นรูปแบบของ reaction video ให้ทุกคนได้ดูกัน และก็มีน้องๆหลายคนนะครับส่งวิดีโอเข้ามาขอให้ผมทำ reaction video ให้ดูหน่อย แต่ด้วยความที่พักหลังนี้นะฮะผมไม่ได้ว่างจะทำ trailer reaction สำหรับทุกๆ trailer ที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ย ผมเลยทำเป็นคลิปรวบรวมแทนนะฮะ ซึ่งอย่างที่ทุกคนได้เห็นในเดือนก่อน ผมได้ปล่อยคลิปออกมาเป็นรูปแบบของ Top สิบ ส่วนสำหรับเดือนนี้ผมจะทำการเจาะลึกรายละเอียดเกี่ยวกับ trailer ทั้งหมดที่ถูกปล่อยออกมาเลยแล้วกัน เอาละได้เวลาประกาศข่าวแล้วสำหรับคลิปแรกนะครับ Get a Special Munchlax for Pokemon Sun และ Pokemon Moon คลิปนี้เปิดตัวด้วยการเปิดเผย Alolan Form ใหม่ของ Rattata นั่นเอง Alolan Rattata เป็นธาตุ Dark Normal และมี Ability Gluttony กับ Hustle นั่นเอง ต่อมาแล้วก็รู้ว่าโปเกมอนบางชนิดมี Z-Move พิเศษสำหรับตัวเองครับผม และหลังจาก ยี่สิบ ปีในที่สุด Snorlax ก็ลุกขึ้นจากการหลับไหลของมันเสียที พร้อมกับ Z-Move ท่าใหม่ของมันชื่อว่า Pulverizing Pancake เอาซะเจ้า Gumshoos แบนกันเลยทีเดียวครับผม และนี่นะครับเป็น Early Access Gift สำหรับผู้เล่นที่ซื้อเกมก่อนวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นอย่าลืมรีบซื้อกันมาเล่นนะครับผม ต่อมาคลิป Ultra Beast and the Aether Foundation Debut in Pokemon Sun และ Pokemon Moon คลิปต่อมาเปิดด้วยการเผยโปเกมอนตัวใหม่ชื่อว่า Type Null Type Null เป็นโปเกมอนธาตุ Normal นะฮะที่มี ability Battle Armor เจ้า Type Null เป็นโปเกมอนที่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ เพื่อเตรียมรับมือและจัดการกับโปเกมอนในตำนาน และพลังที่แท้จริงของมันถูกกักขังไว้ภายใต้หน้ากากนั้น Type Null มีการออกแบบมาจากคิเมล่าตาม Alchemy หรือก็คือสัตว์ที่ถูกผสมร่างหลายชนิด ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากขาหน้าที่เหมือนนก หางที่เหมือนปลา และลำตัวที่เหมือนหมาป่าครับผม ต่อมาเราก็ได้พบกับโปเกมอน สอง ตัวใหม่ครับ ตัวแรกก็คือโปเกมอนแจงโมโอ โปเกมอนธาตุมังกร และอโลรันราดิเคตซึ่งต้องบอกเลยว่ามึงไปทำอะไรมาครับ แก้มโคตรบวม และต่อมาเราก็ได้รู้เกี่ยวกับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ เป็นสิ่งที่แยก Pokemon Sun และกับ Pokemon Moon อย่างสิ้นเชิงเลย Pokemon Sun และ Pokemon Moon นะครับผมอยู่ในโลกที่มีเวลาห่างกัน สิบสอง ชั่วโมงทำให้อีเวนต์ต่างๆ ภายในเกมต่างกันออกไปตามกาลเวลากลางวันและกลางคืนนั่นเองครับผม ก็ต้องไปดูในทีในเกมนะฮะว่าไอ้เจ้า สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีผลกระทบยังไงต่อเกมบ้างนะครับผม และต่อมาก็เป็นเวลาที่เราจะรู้จักกับกลุ่มใหม่ชื่อว่ากลุ่ม Aether Foundation หน่วย Aether Foundation เป็นกลุ่มผู้สร้างเกาะ Man-Made ที่อยู่ใจกลางเขตอโลล่ากลุ่มคนเหล่านี้เป็นผู้ดูแลโปเกมอนที่ถูกรังแกโดยทีม Skull และพูดถึงทีม Skull แล้ว เราก็ได้ตัวละครมาใหม่ ชื่อว่าทีม Skull's Enforcer Gladion Gladion นะครับเป็นหนึ่งในผู้นำของทีม Skull และมีเจ้า Type Null เป็นคู่หูครับผมออกดื่มน้ำแป๊บ เขาเรียกว่าช่วงพักโฆษณา และจู่ๆเราก็เจอผู้ช่วยของ Professor Sycamore จากภาค X และ Y ซึ่งเอา Zygarde Cube มาให้เรา Zygarde Cube นะฮะเป็นอุปกรณ์เล็กๆ ซึ่งทำให้เราเก็บเจ้า Zygarde Cell ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมีความสำคัญอะไรต่อเรื่องนี้ แต่ว่าทางบริษัทของโปเกมอนได้ออกมาบอกนะครับว่ามันจะมีความสำคัญในภาค Sun และ Moon มากเลยนะ แต่สำหรับตอนนี้ทุกอย่างยังคงเป็นปริศนา เฮ้ย แล้วก็มีมินิเกมด้วยนะ เอาไว้ถ่ายรูปโปเกมอน เฮ้ยเอ้ย เดี๋ยว แล้วนั่นอะไรน่ะ ยู บี ศูนย์ หนึ่ง Ultra Beast อย่างนั้นน่ะเหรอ เฮ้ย มันคืออะไรวะ และสำหรับคลิปต่อมานะฮะ More Ultra Beasts make their debut in Pokemon Sun and Pokemon อ่ะโอ้โอ้ อ๋อโอเค อ๋อโอเค โอเค ก็หลังจากที่ทุกคนมึนงงกับเจ้า ยู บี ศูนย์ หนึ่ง นะครับว่ามันคืออะไร โปเกมอนก็ได้ส่งคลิปนี้ออกมา เป็นคลิปสั้นๆ เปิดตัว ยู บี ศูนย์ สอง อีก สอง ตัวด้วยกัน ซึ่งก็คือ ยู บี ศูนย์ สอง Absorption และ ยู บี ศูนย์ สอง Beauty ซึ่ง Absorption จะอยู่ในภาค Sun ส่วน Beauty จะปรากฏในภาค Moon ครับผม ก็เปิดตาคุยกันนิดนึงนะครับผมต้องขอพูดเรื่อง Ultra Beast หน่อยนิดนึง หลายคนยังไม่เข้าใจนะครับว่า Ultra Beast เนี่ยอาจจะไม่ใช่โปเกมอนซะด้วยซ้ำนะฮะ คือทางบริษัทของโปเกมอนเนี่ยยังไม่ได้ confirm นะครับว่า Ultra Beast กับโปเกมอนเนี่ยคือสิ่งเดียวกัน เราลองไปดูในเว็บไซต์หลักของโปเกมอนนะฮะ แล้วเราเลื่อนไปดูที่ Pokemon Sun และ Pokemon Moon ตุ๊บแล้วเลือกไอเขาเรียกว่าอะไรวะ แล้วเลือก list ของโปเกมอนตัวใหม่ใน Sun และ Moon นะฮะ เราจะไม่เห็น Ultra Beast ทั้ง สาม ตัวปรากฏอยู่ในนั้นเลยแม้แต่ตัวเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปด่วนสรุปว่า Ultra Beast คือโปเกมอนและโปเกมอนคือ Ultra Beast มันไม่เหมือนกันครับผม อ่ะโอเค กลับเข้าสู่โหมด รายงานข่าวต่อ คลิปต่อมา version exclusive Pokemon and new features revealed in Pokemon Sun และ Pokemon Moon คลิปสุดท้ายนี้นะฮะ อัดแน่นไปด้วยข้อมูลยิบย่อยมากมาย เพราะฉะนั้นตั้งใจดูกันให้ดีล่ะ คลิปเปิดตัวมาด้วยการโชว์โปเกมอน Exclusive ของทั้งสองภาค เริ่มด้วย Passimian ของ Pokemon Sun Passimian เป็นโปเกมอนธาตุ Fighting มี Ability Receiver เป็น Ability ใหม่ที่ทำให้เรา Copy Ability ของเพื่อนร่วมทีมของเราที่หมดสภาพไปแล้วครับผม ส่วนของภาค Moon เราก็มี Oranguru Oranguru เป็นธาตุ Normal Psychic พร้อมกับ Ability Inner Focus หรือ Telepathy Oranguru มีท่าใหม่ชื่อ Instruct ที่จะสั่งให้โปเกมอนร่วมทีมของเราใช้ท่าที่เพิ่งใช้ไปใน turn นั้นทำให้โปเกมอนตัวนั้นสามารถโจมตี สอง ครั้งภายใน หนึ่ง turn ครับผม Rockruff มีร่างพัฒนา สอง ร่าง ซึ่งจะแตกต่างกันไประหว่าง Pokemon Sun และ Pokemon Moon ครับ ในภาค Sun Lycanroc Midday Form จะมี Ability Keen Eye หรือ Sand Rush พร้อมกับท่า Priority ใหม่ ชื่อว่า Accelerock และในภาค Moon Lycanroc Midnight Form จะมี Ability Keen Eye หรือ Vital Spirit และเราจะเห็นมันใช้ท่า Counter ซึ่งเป็นท่าที่ทำ damage สอง เท่าจากที่มันได้รับ แฟชั่นกลับมาอีกครั้งในอโลล่าในที่สุดฟีเจอร์ที่เจ๋งที่สุดในภาค X และ Y ก็ปรากฏในภาค Sun และ Moon และดูเหมือนว่าคราวนี้เราจะสามารถแต่งตัวได้มากกว่าเก่าซะอีกด้วย และต่อมาก็มีโปเกมอน Refresh ซึ่งก็เหมือนโปเกมอนอมีแบบอัปเกรด แต่ผมไม่สนใจเพราะฉะนั้นข้าม เอไรจูมีท่า Z Move ของตัวเองใช่ไหมครับปิกาจูก็มีท่า Z Move ของปิกาจูนะฮะมีชื่อ แคสโตรพิกาและไม่ใช่แค่ปิกาจูเท่านั้นนะครับที่มี Z Move ท่าใหม่ Eevee ก็มีเหมือนกัน เป็นท่า boost พลังของตัวเองจากเหล่ารุ่นพี่ Evolution ทั้งหลาย เพิ่มระดับทุกส่วน สอง ระดับกันเลยทีเดียว และนั่นก็คือข่าวทั้งหมดของเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ บูมเอาล่ะก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปอัปเดต Pokemon Sun และ Pokemon Moon ประจำเดือนกันยายน ก็สำหรับคลิปนี้นะ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรซีเรียสมากนะ แต่ผมก็พยายามจะอัปเดตอัดแน่นเนื้อหาแบบให้มันไม่น่าเบื่อจนเกินไปนะฮะ ผมเชื่อว่าเดือนตุลาคมนะฮะเป็นเดือนก่อนที่ Pokemon Sun และ Moon จะออกเนี่ย มันต้องมีอะไรมันต้องมีข้อมูลอะไรเยอะแยะแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นเดือนหน้านะฮะเราก็จะกลับมาเจอกันใหม่สำหรับคลิปอัปเดตของ Pokemon Sun และ Pokemon Moon ก็ก่อนจะจากลากันไปในวันนี้นะครับผมก็ฝากอะไรไว้หน่อยละกัน ก็ตามเคยนะครับผมผมอยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยสนใจหรือว่าตื่นเต้นเกี่ยวกับอะไรในภาค Sun และภาค Moon นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันได้นะครับผมอ่านตลอดนะครับผมอีกอย่างนึงก็คือผมฝาก Facebook Fanpage ของผมไว้ด้วยนะครับผมซึ่งผมก็จะลิงก์ไว้ใน description ใต้คลิปนะครับผมอย่าลืมไปกด follow กันด้วยนะครับเพราะพักหลังเนี่ยผมไม่ค่อยได้มีเวลาอัพคลิปนะแต่ว่าผมจะอัปเดตตัวเองใน Facebook ตลอดเวลาฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะติดต่อผมหรือว่าพูดคุยกับผมนะสามารถไปพูดคุยได้ใน Facebook Fanpage นะฮะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะถ้าคุณสนใจเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของผมมากกว่านะฮะอยากจะติดตามเรื่องชีวิตส่วนตัวของผมเนี่ยผมแนะนำให้ไป follow ไอ จี ของผมนะ Instagram ซึ่งลิงก์ก็อยู่ข้างล่างนี้เหมือนกันนะครับผมเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผมเอาเป็นว่าตอนหน้าตอนไหนเราจะทำอะไรกันต่อโปรดติดตามชมได้ใหม่สำหรับตอนนี้ เจ็บโอ้ อะ สวัสดีครับ